บัดนี้ อ้าว ในตอนนี้ ฟังบทเบื้องกระแสเสียง ธรรมภาคให้ผู้ยากยุ่งยังฟังแล้วสิสวงใจดีอยู่ อาตมาขอฝากธรรมะไว้ เจ้าไตรตองตรึก บทพระธรรมลำลือ กุศลคนนอกเดือทาน ภาวะการชนชั้นปัจจุบันกะผันแปรงคือแห่ถึกน้ำ คือดังแหกันถึกไม้ น้ำของดอกจองจีม บทวางนั้นแล้วกะยังวางนี้ ยุ่งยากปากคำ ปากกะนี่พอปากขอบวัก ข้างมเกม แถมยังแหก็เป็นไห้เสียดายได้ขาดบูดตกลงได้นางโอบ่สมแมงทุกประการกันเดียอยู่ อุปมาคือยุ่มไปบ้านผู้สูตรต่อชีวิตเศรษฐกิจบ่ดีกันเปิดเครื่องบ่ไหลลื่น เบือนนอจนอึกเลิน หากเงินลังขี้ปีบจนหัวปักทิ่ม แข้งสีดินกะบ่เหลือ ฟังสะก่อนชาติเสื้อพุทธทาสชาวไทย อย่าฟ้าวตั้งใจคอยเพียรทนยัง ยังกะยังได้ทนสู้กัด ลองดูกันอีกเล่า เอาธรรมะพุทธเจ้า เข้าดอกซอยแหง พุทธองค์เพิ่นบอกแจ้ง ภาษิตเทศเป็นบาลีว่า วิริเยนะทุกขมาเกติ กะดังสิแปลให้ฟังไว้ ว่าทุกคนสิหนีพ้นความทุกข์ได้ เพราะความเพียรกะแน่วแน่ ตามความเปกันบอกเลวแนวสิคน ให้โยมนั้นในพำเขียน เสื้อว่าทุกข์ยาก มันเป็นสิ่งธรรมดา ใครเกิดมากะสินโพผู้สุขคน นอสนเทียม ผู้เปิ้นมีเงินเอประดับกายโกปานหาน มีเงินแสนโกดล้าน บางครั้งกะทุกข์ใจ สุขและทุกข์นั้นใส่บอดอาจดีโล ปุถุชนต้องเข็นพบผู้สุขคนดอกคุณพอง นอกจากขอลานเจ้ากิเลสาได้พ้นผ่านจังสีเศร้าปุกพลานสงบนิ่ง บ่หวั่นไหว คำโบราณเปิ้นว่าไว้ 10 บาทที่เฮามี ดีกว่าเงินแสนเข้าค่านั้นนพันใส ของที่เฮานกหาได้จงพอใจ อย่าพอเงียม สุขเกิดเอง กันบ่เศร้ากันเจ้า กันยุ่มเจ้าอิ่มพอง หยุดใจไว้ที่พอพออันมวลหมู่ความสุขได้ยุ่มเดิน ภาษาดอกดอกความทุกข์ซ้ำสิหนีให้มันพ้น พ้นที่เจอซ้ำสุขกับทุกข์นำได้ดอกสองสิ่ง เป็นชีวิตที่ยอดยิ่ง สมบูรณ์แล้ว ทุกประการ โอ้ย เพราะฉะนั้นโยมทุกทุกท่านผู้ฟังเทศนาก่อน อย่าอาทรนำทุกข์ให้ค่อยทนเสียดีพ้น เฮ็ดเอาตนกันตามฮู้ เห็นทางสิสร้างพอต้องลง บ่ต้องรอให้เทพช่วยหวยใบแต่อย่างใด คอยทำไป คอยสิคอยได้เอาใจใส่อย่าถดถอย อย่าเหงาหงอยให้ใจบานซื่นอุราเลิงลาม ชาวโลกาสิสมสู่บัดเห็นเฮายิ้มเข้าใส่ บัดเห็นเฮา บัดเห็นเฮาฮ้องฮ่ำไห้ เขานั้นก็อยู่เฉย มิหนำซ้ำอาจสิเว้าเยาะเย้ย ถางถากให้เจ็บใจสั่นตัวโยม พอปานน้ำแทงปวดโอลานอตำตองแหนงโศกมองไปตามเบื้องที่ฉันเลี้ยงกันเว้าสู่ คิดคักคักที่ค่อยฮู้มองส่องสวรรค์ คือท่านมหาชานกนั้น องค์ท่านผู้ที่สหัส คือคลื่นลมตะลมพัดกันล่องลอยหยดในน้ำ ตามที่มาโนจาแล้วก็เป็นแนวสิทธิ์นำว่า ใจบ่ขาดจะต้องสู้เปลี่ยนใหม่แม่นบ่ถอย ในที่สุดกะบ่มอยได้มอมฟังสมหวัง เรื่องนี้ยังบ่ทันจบสิอวยลุงน้อไว้ โอ้ย ในตอนนี้เจ้าหลานสิกล่าวอ้อนวอนสิ่งกันศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา สัมมามีตัวสากลคนไทย ขอจงบันดาลให้ผู้ใจใสเพียรชอบประกอบการฟังเทศน์กันเตือนดีให้ดีล้นกว่าสุข ผู้ที่ได้เป็นต้นตกแต่งแปลงหาทั้งอุบาสกอุบาสิกาผู้มาฟังรวม ให้บุญความบุญกังอนันตังกันลวยลาม สุขภาพเจ้าเพียบพร้อมมโนน้อมซื่นใส สิไปเหนือกะแนไต โอ้ยให้พอสิ่งเป็นมงคลคำว่าจน ยา คำว่าจุดให้มัน หนีให้ปัง เงิน ล้าน อันว่าพรสีขอนให้เพียงโอ้พอ พาน อายุวันนา นั้นสุขังพร้อม พัมพลัง ให้สถิตกันอยู่อย่าง เต็มที่สีสวัสดิ์ธนสารสมบัติให้มั่งแม่ปูนกันคุณคาม ปฏิภาณคมกาวาจากไก่มวน เจ้าหัวลานจานประจวบเอ้ยสำนวน เทศให้ฟังดังยอยอม อันดีนาง ให้ วางกัน ละนอนอยู่ สาธุ